เบสตอบเลิกตงตงตั้งแต่เมื่อไรมดดำชงหาแฟนใหม่ลั่นบอกแล้วนะว่าให้เชื่อกระแสที่ผ่านมาร้อนแรงมากค่ะเพราะว่าคุณพ่อสมรักเองออกมาแฉตงตงออกมาแฉฝ่ายชายแบบที่เรียกได้ว่าใส่กันยับไปเลยและเป็นครั้งแรกของเบสหลังจากโพสต์ประกาศโสดยุติรักแบบดราม่าจบไม่ค่อยสวยสักเท่าไรค่ะต้องบอกว่าล่าสุดผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งโพสต์คลิปพร้อมระบุว่าเมื่อตัวแม่หาแฟนให้ตัวลูกจะเป็นยังไงไปดูมดดำเองได้ไปถ่ายรายการคุยแหลกแดกดึกโดยได้มีการพูดคุยถึงสาวเบสพร้อมบอกว่าบอกจะหาแฟนใหม่ให้เอาไหมแต่เบสบอกว่าให้หนูพักก่อนและมดดำยังบอกว่าเตือนแล้วเชื่อบ้างงานนี้ทำเอาชาวเน็ตคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันนะคะว่ามดดำเขาก็ห่วงเขาถึงเตือนคงจะไม่รู้ไม่ธรรมดาแน่ๆรู้เรื่องจริงน้องเบสหลงไว้เชื่อใจไม่น่าจะเชื่อคุณตงตงเลยก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ถูกเปิดเผยค่ะ